สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องชีวิตที่ซับซ้อนมากๆของคนคนหนึ่งค่ะ เคลาส์ ฟุกส์ นักฟิสิกส์ที่เอ่อต้องบอกว่าเก่งมากอัจฉริยะเลย
ครับผม
แต่กลับมีความลับที่อันตรายมากๆซ่อนไว้ คือระหว่างที่ทำงานในโครงการแมนฮัตตันโครงการสร้างระเบิดปรมาณูของสหรัฐเนี่ยนะคะ เขากลับเป็นสายลับให้โซเวียต
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่แบบพลิกผันมาก
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลจากวิดีโอ The Spy Inside the Manhattan Project ของช่อง Newsthink นะคะ
ครับ เรื่องของฟุกส์นี่เอ่อมันส่งผลกระทบเยอะมากจริง ๆ ครับ การกระทำของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องทรยศส่วนตัวนะ
ค่ะ
แต่มันทำให้โซเวียตสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้เร็วขึ้น เร็วกว่าที่คาดกันไว้หลายปีเลย
อือหือ
ซึ่งอันนี้มันไปทำลายภาวะที่อเมริกาเคยมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่เจ้าเดียว แล้วก็เอ่อกลายเป็นตัวเร่งสงครามเย็นเลย แล้วก็การแข่งกันการสร้างอาวุธตามมาอีก
น่าสนใจมากค่ะ คำถามสำคัญเลยที่เราอยากจะหาคำตอบกันวันนี้ก็คือ อะไรอะไรที่ทำให้คนเก่งระดับนี้ คนที่มีอนาคตขนาดนี้ยอมเสี่ยงทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อส่งความลับสำคัญขนาดนี้ ให้กับเอ่อจะเรียกว่าศัตรูในตอนนั้นก็ได้
ครับผม ก็คงต้องย้อนไปดูชีวิตเขาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เคลาส์ ฟุกส์เกิดปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เยอรมนีตะวันตก คุณพ่อเขาเป็นบาทหลวงลูเทอรัน แล้วก็เป็นนักสังคมนิยมด้วยค่อนข้างแข็งขันเลย
อ๋อค่ะ
เขามีคำสอนให้ลูกๆนะครับที่สำคัญมากคือ จงทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามคำสอนนี้ดูเหมือนจะฝังอยู่ในตัวฟุกส์มาตลอด
อืม ฟังดูเป็นคำสอนที่ดีนะคะ แต่ก็อาจจะตีความไปได้หลายทางเหมือนกันนะ ตอนแรกเขาก็ดูเหมือนจะเดินตามแนวคิดพ่อ เข้าร่วมพรรคสังคมนิยมเยอรมันหรือ เอส พี ดี
ใช่ครับ แต่พอนาซีเริ่มมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ ฟุกส์เขากลับรู้สึกว่า เอส พี ดี นี่เออมันอ่อนไปไม่สู้จริง
ค่ะ
เขาก็เลยหันไปเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แทน เพราะเขาเชื่อว่านี่แหละคือกลุ่มเดียวที่กล้าชนกับฮิตเลอร์จริง ๆ จัง
ความเชื่อทางการเมืองที่แรงกล้านี่เองที่พาเขาไปเจอกับเรื่องเอ่ออันตรายโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ เขาเคยโดนพวกนาซีทำร้ายที่มหาวิทยาลัยคิว โดนจับโยนลงแม่น้ำฟันหน้าหักไปสามซี่เลยนะ
โหดมากค่ะ
ครับ แล้วพอเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารรัฐสภาไรชส์ทาก ปี หนึ่งเก้าสามสาม อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนเลย นาซีใช้เป็นข้ออ้างกวาดล้างศัตรูทางการเมืองหมด ฟุกส์ก็เลยกลายเป็นคนที่ทางการต้องการตัว
ก็เลยต้องหนี หนีออกจากเยอรมนีเลย
ใช่ครับ หนีหัวซุกหัวซุนเลย ไปลงเอยที่อังกฤษ
แล้วก็โชคดีที่ได้เรียนต่อด้านฟิสิกส์ที่บริสตอลกับเนวิลมอร์ดนักฟิสิกส์ดัง
ใช่ครับ ซึ่งชีวิตที่อังกฤษนี่แหละ ที่มันจะนำเขาไปสู่เส้นทางที่ เอ่อซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมอีก
ค่ะ
ที่บริสตอลเนี่ย เขาได้เจอกับรูดอล์ฟไฟเอลส์นักฟิสิกส์อีกคนที่ก็หนีนาซีมาเหมือนกัน ไฟเอลส์นี่ประทับใจความสามารถฟุกส์มาก แล้วก็กำลังหาผู้ช่วยพอดี
ผู้ช่วยสำหรับโครงการลับ
ครับ โครงการลับของอังกฤษ ชื่อ Tube Alloys ที่ศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ของระเบิดปรมาณู
โอ้ซึ่งโครงการนี้มันก็เกิดจากความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในช่วงนั้นพอดีเลยใช่ไหมคะ การค้นพบนิวเคลียร์ฟิชชัน
ถูกต้องครับ ปลายปี หนึ่งเก้าสามแปด ออตโต ฮานกับฟริตซ์ ชัตส์มัน นักเคมีเยอรมัน ค้นพบโดยบังเอิญเลยว่านิวเคลียสยูเรเนียม มันแตกตัวได้เมื่อโดนยิงด้วยนิวตรอน แต่เขาก็ยังงงๆนะ ไม่เข้าใจทั้งหมด
ค่ะ
จนกระทั่งลีเซอร์ไมต์เนอร์กับออตโตฟริชที่หนีนาซีออกมาเหมือนกัน อธิบายได้ว่านี่คือนิวเคลียร์ฟิชชันปล่อยพลังงานออกมามหาศาล
แล้วต่อมาก็มีนิลส์บอร์กับจอห์นวีเลอร์มาชี้จุดสำคัญอีกว่าตัวที่แตกตัวง่ายเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ได้เนี่ยคือยูเรเนียม สองร้อยสามสิบห้า ที่หายาก ไม่ใช่ ยู สองร้อยสามสิบแปด ที่มีเยอะ
ใช่ครับ เฟอร์มิลอสกับฟริชก็เลยมาคำนวณดู เออ มันเป็นไปได้นี่หว่า สร้างระเบิดได้ใช้ ยู สองสามห้า ไม่เยอะอย่างที่คิดตอนแรก บันทึกของเขาสองคนนี่สำคัญมาก
ๆ ค่ะ
เฟอร์มิลอสก็เลยมอบหมายให้ฟุกส์ซึ่งเก่งมากด้านคำนวณ ช่วยดูรายละเอียดเรื่องการแยก ยู สองสามห้า นี่แหละ
และนี่ก็คือจุดที่ฟุกส์เริ่มเข้าถึงข้อมูลลับสุดยอดแล้ว แต่แต่สิ่งที่ไฟเออร์เลลส์หรือทางการอังกฤษไม่รู้เลยก็คือฟุกส์เขาเริ่มติดต่อกับสายลับโซเวียตแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้ว มีคนในพรรคคอมมิวนิสต์เยอรมันในอังกฤษ แนะนำให้รู้จักกับคนที่ชื่อจอห์นสัน
จอห์นสัน
ชื่อรหัสครับ ตัวจริงคือพันเอกซีมงเครเมอร์ เจ้าหน้าที่ เค จี บี ในสถานทูตโซเวียต คุยกันเรื่องศักยภาพพลังงานปรมาณูนั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นการเป็นสายลับของฟุกส์
แปลกใจมากเลยค่ะว่าเขารอดการตรวจสอบประวัติของ เอ็ม ไอ ไฟว์ ไปได้ยังไง แล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการ Tube Alloys กับ Firelose ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทั้งๆที่เขาก็ยอมรับว่าเคยยุ่งเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์
ครับ คือ เอ็ม ไอ ไฟว์ ตอนนั้นเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อถือหลักฐานที่มาจากเกสตาโป ตำรวจลับนาซีเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะมองข้ามไป
อืม
แล้วฟุกส์เนี่ยสนิทกับครอบครัวไฟเออร์เลสมากเลยนะ เขาดูแลเหมือนลูกชายเลย
ค่ะ แต่เขาก็กำลังทรยศอยู่
ใช่ครับ อย่างเลือดเย็นเลย เขาเริ่มส่งข้อมูลลับให้เครเมอร์ โดยใช้วิธีง่ายๆ แบบทิ้งซองเอกสารไว้บนที่นั่งรถเมล์ให้เครเมอร์มาหยิบไป
แล้วอะไรคือแรงจูงใจของเขาจริง ๆ คะตอนนั้น เขามีเหตุผลให้ตัวเองยังไง
ก็อาจจะพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองนะครับ โดยเฉพาะพอเยอรมนีบุกโซเวียตในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วอังกฤษก็ประกาศเป็นพันธมิตรกับโซเวียต
อ๋อค่ะ
ฟุกส์อาจจะมองว่าเออการส่งข้อมูลให้โซเวียตเนี่ยก็เหมือนช่วยพันธมิตรรบกับนาซีศัตรูร่วมกัน ซึ่งมันก็ตรงกับอุดมการณ์ต่อต้านฟาสซิสต์ของเขาอยู่แล้ว
ก็ดูมีเหตุผลในมุมของเขานะคะ แต่
แต่มันก็ซับซ้อนกว่านั้นครับ เพราะการทรยศครั้งใหญ่ที่สุดของเขากำลังจะตามมา เมื่อเขาได้ไปร่วมโครงการแมนฮัตตันที่อเมริกา
ค่ะ หลังจากอเมริกาเข้าร่วมสงคราม
ครับ อเมริกาทุ่มสุดตัวเลย เอนริโก เฟอร์มีก็สร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์สำเร็จ นายพลเลสลี่โกรฟก็คุมโครงการแมนฮัตตันเดินหน้าเต็มที่
แล้วโครงการของอังกฤษก็โดนรวมเข้าไปด้วย ฟุกส์ก็เลยได้ไปอเมริกาในปี หนึ่งเก้าสี่สาม
ใช่ครับ ได้รับอนุญาตให้ไปทั้งทั้งที่มีบันทึกทีหลังนะว่า เอ็ม ไอ ไฟว์ เริ่มกังวลเรื่องเขานิด ๆ แล้ว เรื่องคอมมิวนิสต์เนี่ย แต่ก็ไม่ได้บอกอเมริกา เพราะกลัวเสียคนเก่งไป
ไม่น่าเลยนะคะ
ฟุกส์ไปถึงศูนย์วิจัยลับที่ลอสอาลามอส นิวเม็กซิโกปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ทำงานในแผนกทฤษฎีเลย ร่วมกับหัวกะทิทั้งนั้น
แล้วที่นั่นเขาก็ได้ทำงานสำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งเลย คือออกแบบระเบิดพลูโตเนียมแบบยุบตัวเข้า หรือ implosion bomb ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้มันซับซ้อนมาก เป็นแนวคิดใหม่เลย คือต้องใช้แรงระเบิดธรรมดาเนี่ย บีบอัดแกนพลูโตเนียมให้มันเข้าสู่มวลวิกฤต critical mass ได้อย่างสมมาตรเป๊ะๆในเสี้ยววินาที
โห ฟังดูยากมาก
ยากมากครับ แล้วฟุกส์ก็คำนวณเรื่องเนี้ยแหละ คลื่นกระแทก จังหวะเวลาทุกอย่างเลย
และข้อมูลทั้งหมดนี้
ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ ทั้งแบบดีไซน์ ภาพร่าง ขนาด วัสดุ หรือแม้แต่คาดการณ์ว่าระเบิดจะแรงแค่ไหน ฟุกส่งให้สายลับโซเวียตหมดเลย
โอ้โห
มันแทบจะเป็นพิมพ์เขียวของระเบิดทรินิตี้ที่ใช้ทดลองครั้งแรก กับระเบิดแฟตแมนที่ไปลงที่นางาซากิเลยนะ
นี่เองสินะคะที่ทำให้พอประธานาธิบดีทรูแมนไปบอกสตาลินหลังทดลองทรินิตี้สำเร็จว่ามีอาวุธใหม่ สตาลินถึงได้ทำหน้านิ่ง ๆ ไม่ประหลาดใจเลย
ก็คงนั้นแหละครับ เขารู้อยู่แล้ว จากฟุกนี่เอง
แล้วพอสงครามโลกจบ
โลกเปลี่ยนเลยครับ ศัตรูเก่าอย่างนาซีหมดไป แต่โซเวียตกลายเป็นภัยคุกคามใหม่ในสายตาตะวันตกทันที อเมริกาก็ทดลองนิวเคลียร์ที่บิกินีอะทอลเหมือนส่งสัญญาณบอกมอสโกว่าใครใหญ่ สงครามเย็นเริ่มแล้ว
แต่ถึงสถานการณ์จะเปลี่ยน ฟุกส์ก็ยังยังเป็นสายลับต่อเหรอคะ
ยังทำต่อครับ พอกลับอังกฤษปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ได้เป็นถึงหัวหน้าแผนกฟิสิกส์ทฤษฎี ที่สถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูแห่งใหม่ที่ฮาร์เวล
ที่อังกฤษกำลังพยายามสร้างระเบิดของตัวเอง
ใช่ครับ เพราะอเมริกายุติความร่วมมือแล้ว ฟุกส์ก็ยังแอบส่งข้อมูลให้โซเวียตอยู่เรื่อยๆ
แต่ที่ฮาเวลนี่เองที่เริ่มมีคนเอ่อสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ
ใช่ครับ มีเจ้าหน้าที่รปภชื่อเฮนรี่อาร์โนเขารู้สึกว่าฟุกส์เนี่ยมันดูให้ความร่วมมือเกินไปหน่อย แบบยอมให้กุญแจตู้เซฟง่ายๆ แจ้งตารางเวลาตัวเองละเอียดเป๊ะ เหมือนพยายามแสดงว่าบริสุทธิ์ไม่มีอะไรปิดบัง
อ๋อ อ ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่
ครับ อาโนก็เอะใจ แล้วพอไปเจอข้อมูลว่าฟุกส์เคยเป็นสมาชิกสมาคมวัฒนธรรมโซเวียตอีก เอ็ม ไอ ไฟว์ ก็เลยเริ่มสงสัยจริงจังแล้วคราวนี้
ปลายปี หนึ่งเก้าสี่หก โจอาเชอร์ หัวหน้าฝ่ายตรวจสอบถึงกับสรุปเลยว่า ฟุกส์น่าจะเป็นสายลับรัสเซีย
ใช่ครับ แต่แต่ เอ็ม ไอ ไฟว์ ก็ลังเลนะ คือกลัวว่าถ้าตัดสินผิดเนี่ย โครงการสร้างระเบิดของอังกฤษจะกระทบหนัก เพราะฟุกส์เก่งมาก
อือฮึ
เขาก็เลยใช้วิธีเงียบๆ สอดแนมไปก่อน ดักฟังโทรศัพท์ ส่งคนตาม แต่ก็ไม่เจออะไรจะจะ เพราะช่วงนั้นมอสโกสั่งให้ฟุกส์อยู่เงียบๆพอดี มีเครือข่ายสายลับในแคนาดาโดนจับ
แล้วสุดท้ายกระทรวงพลาธิการที่ดูแลฮาเวลก็ยังตัดสินใจแต่งตั้งฟุกส์เป็นเจ้าหน้าที่ถาวรอีก
ครับ ให้เหตุผลว่าประโยชน์จากความสามารถของดรฟุกส์มีน้ำหนักมากกว่าความเสี่ยงด้านความมั่นคงเพียงเล็กน้อย
โอ้โห เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างแรงเลยนะคะเนี่ย
แล้วจุดแตกหักก็มาถึงครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โลกตะลึง โซเวียตทดลองระเบิดปรมาณูลูกแรกสำเร็จ โจวัน เร็วกว่าที่คาดกันไว้มาก
ค่ะ
และที่สำคัญคือ ดีไซน์ระเบิดเป็นแบบยุบตัวเข้า เหมือนระเบิดแฟตแมนของอเมริกาเป๊ะเลย
เหมือนที่ฟุกส่งข้อมูลไป
ใช่ครับ ศาสตราจารย์แฟรงค์โคลสที่เขียนหนังสือเรื่องนี้ ประเมินว่าฟุกส์น่าจะช่วยเร่งโครงการโซเวียตได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะ ซึ่งมันสำคัญมากในช่วงเริ่มสงครามเย็น
แล้วหลักฐานชิ้นสำคัญที่มัดต่อฟุกส์อะคะ มาจากไหน
มาจากโครงการถอดรหัสลับของอเมริกา ชื่อวีโนนาครับ อันนี้เป็นเรื่องบังเอิญมาก ๆ คือโซเวียตดันพลาดเอง เอา One Time Pad หรือสมุดรหัสลับแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง กลับมาใช้ซ้ำ
อ้าว ปกติห้ามทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปกติมันปลอดภัยมาก แต่พอใช้ซ้ำปุ๊บ มันเกิดรูปแบบขึ้นมา นักถอดรหัสอย่างเมเรดิธ การ์เนอร์ก็เลยแกะได้สำเร็จ ถอดรหัสโทรเลขลับที่ส่งระหว่างนิวยอร์กกับมอสโก ปี พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ได้
แล้วในนั้นมีอะไรคะ
อังกฤษที่ลอสแอลามอสส่งข้อมูลเรื่องการแพร่แก๊ส gaseous diffusion ซึ่งเป็นเทคนิคสำคัญในการทำยูเรเนียมเสริมสมรรถนะ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงความกังวลของ Rest ว่าอาจจะต้องออกจากอเมริกา แล้วก็มีความตึงเครียดระหว่างทีมอังกฤษ Islanders กับทีมอเมริกัน Townsmen
โห ข้อมูลพวกนี้มันชี้ไปที่ฟุกส์ชัดๆ เลยสิคะ
ชัดมากครับ มีคนอังกฤษที่ทำเรื่องนี้อยู่ไม่กี่คนและรายละเอียดอื่นๆ ก็ตรงกับฟุกส์หมดเลย เอ็ม ไอ ไฟว์ ก็เลย เอาละเข้าสอบสวนโดยตรงเลยธันวาคม หนึ่งเก้าสี่เก้า
คนสอบสวนคือจิม สการ์เดน
ครับ สการ์เดนก็เผชิญหน้าฟุกส์เลย กล่าวหาตรงๆ แต่ฟุกส์นี่นิ่งมาก สุขุมมาก ปฏิเสธหมดเลย หลายชั่วโมงมาก จนสการ์เดนเองก็ชักไม่แน่ใจแล้วว่าใช่คนนี้หรือเปล่า
แต่จริง ๆ แล้วข้างในฟุกส์คือ
คือแบกรับไม่ไหวแล้วครับ ความลับมันหนักอกมานานหลายปี สุดท้ายเขาไปสารภาพระบายความในใจกับเออร์เนสต์ สกินเนอร์ภรรยาของเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันคนหนึ่ง
อ้าว ไปสารภาพกับคนนั้นก่อนเหรอคะ
ครับ อาจจะเหมือนการปลดปล่อยตัวเอง พอหลังจากนั้นไม่นานมกราคม หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ฟุกส์ก็ขอนัดเจอสกาเดนอีกรอบ
แล้วครั้งนี้เขาก็
สารภาพหมดเปลือกครับ ยอมรับว่าเริ่มส่งข้อมูลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ให้ข้อมูลสำคัญเรื่องวิธีสร้างระเบิดปรมาณูไปจริง
แล้วเขาให้เหตุผลว่ายังไงคะทำไมถึงทำ
ๆ ตอนสารภาพเขาบอกว่ายังเชื่อในคอมมิวนิสต์ แต่ไม่ใช่แบบที่ปฏิบัติในรัสเซียทุกวันนี้ แต่ตอนหลังพอไฟเอิร์ฟไปเยี่ยมในคุก เขาให้เหตุผลอีกอย่างนะ บอกว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์ควรเป็นของมนุษยชาติ ไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่ง
อืม ฟังดูเป็นอุดมการณ์สูงส่งนะคะ แต่การกระทำมัน
ครับ การพิจารณาคดีมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็เร็วมาก อัยการเลี่ยงหลักฐานอ่อนไหวไปเยอะ อย่างเรื่องดีไซน์ระเบิด หรือเรื่องโซเวียตมีระเบิดแล้ว เพราะกลัวกระทบความสัมพันธ์กับอเมริกา แล้วก็การเมืองในอังกฤษเอง คดีก็เลยอาศัยคำสารภาพของฟุกส์เป็นหลักเลย
แล้วคำตัดสินคือ
จำคุก สิบสี่ ปีครับ โทษสูงสุดของกฎหมายความลับทางราชการตอนนั้น เขาไม่โดนข้อหาทรยศต่อชาติ ซึ่งโทษถึงประหาร เพราะในทางเทคนิคอังกฤษกับโซเวียตไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามกัน
ค่ะ
ว่ากันว่าฟุกส์ตกใจนะ ที่รู้ว่าไม่ตาย คือเขาเตรียมใจรับโทษสูงสุดไปแล้ว
คดีนี้ส่งผลกระทบแรงมากต่อความสัมพันธ์อังกฤษอเมริกาเลยสิคะ
แรงมากครับ ความไว้ใจนี้พังเลย แล้วก็ยิ่งไปโหมกระแสกลัวคอมมิวนิสต์หรือ แมคคาร์ธีอิซึมในอเมริกาให้หนักขึ้นไปอีก
แล้วเรื่องระเบิดไฮโดรเจนหรือ H-bomb ล่ะคะ เกี่ยวกับฟุกส์ยังไง
อ๋อเกี่ยวครับ คือฟุกส์เคยบอกโซเวียตไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แล้ว ว่านักวิทยาศาสตร์อเมริกากำลังคิดเรื่อง superbomb นี้อยู่ พอเรื่องฟุกส์แดงขึ้นมาลุยส์ สตราสในคณะกรรมาธิการพลังงานปรมาณูสหรัฐ ก็เลยผลักดันใหญ่เลยว่าต้องรีบสร้าง H-bomb หนีโซเวียต
ทรูแมนก็เลยอนุมัติปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
ครับ อเมริกาทดลองสำเร็จปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง โซเวียตก็ตามมาติดๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า การแข่งอาวุธนิวเคลียร์ก็เลยเข้าสู่ยุคใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิมอีก ซึ่งฟุกส์ก็มีส่วนเร่งเหมือนกัน
แล้วชีวิตฟุกส์หลังจากนั้นล่ะคะ
เขารับโทษไป เก้า ปีครับ ได้ปล่อยตัวปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า รูดอลฟ ไฟเออร์ริลส์อาจารย์เก่าเพื่อนเก่า ก็ยังพยายามช่วยนะ ยื่นข้อเสนอทั้งเงิน ทั้งงานให้
แต่ฟุกส์
ไม่ตอบเลยครับ ไม่เคยติดต่อกลับไปหาไฟเออร์ริลส์อีกเลยตลอดชีวิต
โห สอโคลสให้ความเห็นว่าไงนะคะเรื่องนี้
ซอโคลสมองว่านี่อาจจะแสดงถึงความละอายใจที่แท้จริงของฟุกส์ คือเขาอาจจะไม่รู้สึกผิดที่ทรยศประเทศ เพราะทำตามอุดมการณ์ แต่การทรยศเพื่อน ทรยศคนที่รักและไว้ใจเขามากๆ อย่างครอบครัวไฟเออร์ริลส์เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้จริง
น่าคิดนะคะ
ๆ ครับ หลังจากออกจากคุก ฟุกส์ก็ย้ายไปเยอรมนีตะวันออก ไปทำงานวิจัยนิวเคลียร์ที่นั่น แต่งงานกับเกรตาเคลสัน สหายคอมมิวนิสต์เก่าที่รู้จักกันตั้งแต่ตอนหนีนาซี แต่สำหรับ เค จี บี นะครับ เขาคือตัวน่าอายไปแล้ว เพราะดันสารภาพออกมาทำให้เครือข่ายเสียหาย
ศาสตร์โลกจริง ๆ นะคะ
เร่งสงครามเย็นให้มันแรงขึ้นไปอีก
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเลยนะ ว่าการกระทำของคนคนเดียวเนี่ย ที่มีแรงผลักดันบางอย่าง มันส่งผลกระทบได้ใหญ่หลวงมากจริง ๆ แล้วมันก็สะท้อนความตึงเครียดที่มีอยู่ตลอดเวลานะครับ ระหว่างความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ที่ต้องการความเปิดเผยแลกเปลี่ยนข้อมูล กับเรื่องความมั่นคงของชาติ แล้วก็สุดท้ายคือ มโนธรรมส่วนตัวของแต่ละคน
ซึ่งก็นั่นแหละค่ะนำมาสู่คำถามที่ยังสำคัญมาก ๆ ในยุคปัจจุบันว่า ในโลกที่เทคโนโลยีใหม่ ๆ มันมีพลังเปลี่ยนแปลงโลกได้มหาศาลแบบนี้ เราจะหาจุดสมดุลระหว่างพลังต่าง ๆ เหล่านี้ได้ยังไง ทั้งเรื่องการเปิดกว้างทางวิชาการ ความมั่นคง แล้วก็จริยธรรมส่วนบุคคล เพื่อให้เราเดินหน้าไปสู่อนาคตที่เอ่อมันยั่งยืนและปลอดภัยสำหรับทุกคนจริง ๆ ค่ะ